ศาลรัฐธรรมนูญตอบคำถามที่เรา ถกเถียงกันมานานว่าต้องประชามติกี่ครั้งในการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลตอบปมนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่มเรื่องใหม่ขึ้นมาด้วย <laughs> ค่ะสำหรับการทำประชามติถ้าเค้กสรุปว่าต้องถาม3เรื่องแต่ทำ2ครั้งก็ได้ คือเรื่องที่1กับเรื่องที่2เนี่ยทำครั้งเดียวกันได้ ก็คือถามว่าประชาชนต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมกับ
ทั้งฉบับด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะกับอันที่ 2เนี่ยก็คือวิธีการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ก็คือทำครั้งเดียวกัน แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้ามีร่างใหม่แล้วก็ไปถามประชาชนว่าเห็นด้วยกับร่างที่ร่างขึ้นมาใหม่ไหม เห็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานแล้ว อาจารย์เข็มทองมีความเห็นยังไงคะ
จริงๆผมคิดว่าการที่สมมติว่าประชาชน ลงประชามติว่าต้องการให้ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีสสรเขาพูดอย่างนี้นะ มันก็ชัดเจนอยู่ในตัวมันเองแล้วว่าแปลว่า ต้องการรัฐธรรมนูญใหม่จริงๆมันก็ ไม่จำเป็นต้องถามคือครั้งแรกสุดอะมันไม่ได้จำเป็นนะมันเกิดจากความคลุมเครือในการทำคำวินิจฉัยที่บอกว่าต้องจัดให้มีควรจัดให้มีการทำประชามติก่อนใช่ไหม แต่ก็ยังดีก็คือไอ้3ครั้งเนี่ยศาลบอกว่าคำถาม1กับ2เนี่ยจัดรวบไปด้วยกันเลยก็จริงๆก็ถือเป็นความรอบคอบอันนึงคือยังอุตส่าห์ช่วยเสนอ ทางแก้ไขด้วยว่าจริงๆ2คำถามเนี่ยถามไปพร้อมกันเลยแต่ถ้าถามผมใจจริงก็คือคำถามที่2คำถามเดียวมันก็ชัดเจนแล้วว่าแปลว่าจะเอารัฐธรรมนูญใหม่
พี่วิสุทธ์เห็นคำวินิจฉัยแล้วมีความเห็นยังไงคะ
คือก่อนกับวิธีก็ตกใจนะก็คือไม่เคยคิดว่าประเด็นเรื่องสสรที่
อืม
ไม่ให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ย
อืม
ไม่เคยคิดว่าผมเข้าใจตั้งแต่มีการพูด ตั้งแต่รณรงค์จนกระทั่งอะไรเงี้ยนะขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครนึกถึงว่า
ก็คือน้ำหนักมันอยู่ที่ประชามติว่า 3 ครั้งหรือ2 ครั้ง
กี่ครั้งทำได้หรือไม่ได้นะ
อืม
ผมเรื่องสสร ทีแรกอึ้งนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้งงถือว่า
อืม
งอกมาแล้วก็ไม่ได้คิดช็อกเหมือนกันแต่ว่า
ก็คือคำถามที่ถามไปเนี่ยทำประชามติกี่ครั้งศาลช่วยเคลียร์ให้มันชัดๆหน่อยจากคำวินิจฉัยตอนปี64
คือ ครับ
คืออันเนี้ยถือว่าเป็นครั้งที่ตอบชัดที่สุดแล้วแล้วก็
ชัดที่สุด
น่าจะเลิกเถียงกันได้แล้วคือก็3คำถามแต่ถาม
ค่ะ อืม
2ครั้ง
อืม
ได้ก็โอเคก็จบก็ ไปรับทำไลน์ไปทำ
ค่ะ
คำถามให้มันชัดเจนก็ตามนั้น
ครับ
ใช่แต่ว่าแถมเรื่องใหม่มาด้วยก็คือตอน
โอเค
งอก
แรกที่ตอบเนี่ยก็คือตอบประเด็นว่ารัฐสภามีอำนาจในการริเริ่มกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ว่ามีพ่วงว่าแต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นปมที่หลายคนคิดว่ามันงอกมาใหม่จะตีความว่าห้ามเลือกตั้งสสรหรือเปล่า
ครับ ครับ ก็ชัดเจน คือชัดเจนในแง่ห้ามผมคิดว่าทูตตีความตรงกันนะไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงอันนี้ที่บอกถ้ามุมการเมืองเนี่ย เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่คือ ประชาชนทำ MOA กับ พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ว่า ต้องให้ได้มาซึ่งสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ผมว่านี่คือปมใหญ่นะมันเป็นปมที่จะคุยกันเข้าใจไหมระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเพราะตอนคุยไม่มีเงื่อนไขคือไม่ได้คิดถึงเงื่อนไขอันนี้ใช่ไหมครับทีนี้พอเงื่อนไขมันมาต้อง ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงซึ่งมันผิดเป้าของพรรคประชาชนแหละ ซึ่ง ก็ศาลวินิจฉัยออกมาแล้วนี่ผมคิดว่าตอนนี้เป็นปัญหาที่ต้องดูท่าทีสองพรรคเหมือนกันนะ เพราะพรรคภูมิใจไทยผมคิดว่า เขาคงลำบากใจคงต้องคุยกันอะเพราะไม่นั้นภูมิใจไทยเดิมไม่มีท่าทีการแก้รัฐธรรมนูญนะ <laughs> ไม่เอานะแล้วพอสวิงมาแบบเอาก็ได้วะมาจากประชาชนก็ได้อย่างเงี้ยนะแล้วตอนนี้ไม่ใช่ไง งั้นเอาแง่พรรคอ่ะพรรคภูมิใจไทยผมว่า ตอนนี้อาจจะ ตกใจเหมือนกันนะต้องนิ่งนะต้องคุยส่วนพรรคประชาชนซึ่งก็ประกาศทันทีนะว่าหนึ่งต้องยื่น กฎหมาย ว่าด้วยการ แก้รัฐธรรมนูญก่อนนะขณะเดียวกันเมื่อวานคือวันไหนวันพุธใช่ไหม
ประชามติ
พรรคประชาชนยังแถลงท่าทีว่ายังน่าจะเป็นไปได้นะกับการเลือกตั้งสสรโดยตรงไอ้นี่คือผมว่า หนึ่งต้องคุยกันแล้วสองผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดความเห็นต่างกันทางการเมืองหรือไม่หรือจะเจอกันครึ่งทางว่าเป็นยังไงซึ่งไอ้นี่เป็นโจทย์ใหญ่ของทั้งสองพรรค
ในทางการเมืองเราเริ่มเห็นร่องรอยของการต้องต่อรองกันระหว่างภูมิใจไทยกับประชาชน แต่ทีนี้ในทางกฎหมายค่ะอาจารย์พอเราเห็นสิ่งนี้ออกมาเป็นแค่ตัวข่าวแจกที่ศาลแจกให้กับสื่อมวลชน แล้วก็มีแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวยังไม่เห็นคำวินิจฉัยเต็ม เราจะสามารถตีความไปได้เลยไหมว่าศาลห้ามเลือกตั้งสสรโดยตรง
คือเคราะห์ดีอย่างก็คือไอ้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีใครเริ่มอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ ยังไม่มีอะไรต้องเลิกตอนนี้ก็คือก็เพียงแต่มันต้องตั้งหลักแล้วก็ดูว่าจะทำยังไงต่อ ซึ่ง พอมันออกมาเป็นแค่ข่าวแจก ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานศาลเนี่ย คือในแง่หนึ่งนะครับ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผูกพันทุกองค์กร อ่านเสร็จปุ๊บมีผลผูกพันเลย แต่ตัวคำวินิจฉัยเต็มเนี่ย ไม่ มาแค่ข่าวแจกอันนี้ในแง่ของคนปฏิบัติงานคิดว่าก็ลำบากใจคือก็ไม่รู้ว่าจริงๆเนื้อหาข้างในทั้งหมดเนี่ย เหตุผลมันคืออะไร แล้วขอบเขตที่ห้ามอ่ะห้ามแค่ไหนเรารู้ว่าเขาบอกห้ามเลือกโดยตรงใช่ไหมครับ
โดยตรง
แต่แปลว่าถ้ามีวิธีการอื่นเนี่ยได้หรือเปล่าผมคิดว่าตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็คือแม้เราจะยังไม่รู้เหตุผลกับขอบเขตของคำวินิจฉัยเต็มๆเนี่ย ผมคิดว่าหลายพรรคก็เริ่มกลับไปมองว่ามันมีความเป็นไปได้อื่นไหมที่ยังออกแบบสสรให้ ยึดโยงกับ ประชาชน แต่ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งโดยตรง แต่อันนี้ในฐานะนักกฎหมายก็จะบอกว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันมีประสบการณ์การร่างรัฐธรรมนูญคิดว่าจำนวนมากซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแต่ว่า องค์กรที่จัดตั้งขึ้นมามันก็สามารถ ทำรัฐธรรมนูญให้สำเร็จลุล่วงเรียบร้อยไปได้ด้วยดีในแง่ของรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรแต่ว่าในแง่ของพรรคระหว่างสองพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยมันผมคิดว่าต้องคุยกัน ก็ไม่รู้ว่าจะคุยกันยังไงแต่ก็เห็นว่าทั้งสอง อย่างน้อยในส่วนของประชาชนผมเห็นว่ามีความพยายามจะบอกว่ามันยังตีความให้ MOA เนี่ยไปต่อได้นะ
ยังเป็นไปได้นะ
ยังไป ได้เป็นไปได้
ซึ่งผมว่าคุณอนุทินไม่ยอมหรอก เพราะคุณอนุทินเป็นคนที่
ไม่ยอมในแง่ไหนคะ
คือถ้ายังยืนยัน
ไม่ยอมให้ดิวล่มหรือว่าไม่ยอมทำ
อ๋อดิวล่มตอนนี้ผมว่าคุณอนุทินพูดชัดนะ4 เดือนผมไป นะ แล้วผมทำตามสัญญา แต่ว่าคือผมถ้าคุณอนุทินแบบ ยอมที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสรมาจากการเลือกตั้งซึ่งพรรคประชาชนบอกยังพอมีทางอยู่นะผมว่าอันนี้คุณอนุทินไม่ยอม แต่ว่าจริงๆตอนนี้พรรคการเมืองอาจารย์ในแง่พรรคการเมืองนะเขาไม่รอคำวินิจฉัยฉบับเต็ม <laughs> เขาต้องคิดว่า
วันนี้เพื่อไทยเองก็มีแถลง
วันนี้เพื่อแถลงละ
จะทำมีแผน
ตอนนี้คือที่สุดว่าถ้าจะได้มาซึ่งสสรเนี่ยจะโดยวิธีโค้ง จะโดยผ่านตัวแทนจะต้องคิดสุดนี่แหละแต่เพื่อไทยก็เดินเกม
เร็ว
เร็ว
ค่ะและในแถลงของเพื่อไทยก็พูดด้วยว่าคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้อาจจะขัดกับคำวินิจฉัยของศาลเมื่อปี 2564 ที่บอกว่า
อ่า
ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อ่า
มันอาจจะย้อนแย้งกันอันนี้อาจารย์มองยังไงคะ
เอาย้อนแย้งแน่นอน คือพูดมาตลอดว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสถาปนาวันนี้บอกว่าโดยตรงไม่ได้อย่างนี้ ก็ต้องรอดูเนี่ยว่าศาลอธิบายอำนาจสถาปนาตรงนี้ยังไงยกเว้นศาลจะไป คืออาจจะยังยืนยันอยู่แต่อาจจะให้เหตุผลในเชิงว่าแบบมันต้องอะไรป้องกันส่วนใหญ่เวลา ถ้าไปสังเกตศาลรัฐธรรมนูญเวลาจะพูดอะไรที่มันขัดกับเรื่องอำนาจอธิปไตยของปวงชนเนี่ยศาลก็จะบอกแต่มันมีหลักการพื้นฐานในเรื่องอย่างเช่นอะไรป้องกันเรื่องทุจริตคอร์รัปชันป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบมันก็เลยไม่อนุญาตให้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ยไปดูอย่างตอนเลือกสวให้สวเลือกตั้งโดยตรงตอนศาลคว่ำเรื่องสวเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยก็บอกเหมือนกันอ๋อเพราะว่ามันจำเป็นต้องมีระบบเรื่องการถ่วงดุลตรวจสอบกันใช่ไหมจะเห็นว่ามันจะมีข้ออะไรอะข้ออ้างในเรื่องป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบเนี่ยมาตลอดที่ใช้ในการขัด อะไรอะขัดขวางไม่ให้ใช้ประชาธิปไตยทางตรงได้
แต่เมื่อวานนี้อาจารย์ก็คอมเมนต์เรื่องคำวินิจฉัยศาลนิดหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าไอ้คดีรัฐธรรมนูญเนี่ยทางด้านหนึ่งมันเป็นกฎหมายอีกอันหนึ่งมันเป็นคดีการเมือง
ใช่ ใช่
ซึ่งศาลก็ควรจะคำนึงถึงผลกระทบทางการเมืองด้วยแสดงว่าอาจารย์บอกว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาที่แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นตัวเต็มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบทางการเมือง
ผมไม่คำนึงเลยอันนี้คือเหมือน ทำงานให้มันเสร็จๆแล้วก็ผ่านไปคือผมไม่ได้บอกว่าแบบต้องตัดสินตามการเมืองนะแบบประชาชนอยากได้ซ้ายก็ตัดสินซ้ายประชาชนอยากได้ขวาก็ตัดสินขวาไม่ใช่งั้นแต่หมายถึงว่าพอคุณรู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณพูดไปบนบัลลังก์อ่ะ มันมีผลกระทบทางการเมืองนะเพราะพรรคการเมืองเขาต้องปฏิบัติตาม มันอาจจะไปเบรก มันอาจจะไปทำให้ดีล บางอย่างล่ม เลยก็ได้หรือเปลี่ยนขั้วรัฐบาลอะไรเลย เวลาคุณใช้อำนาจคุณต้องใช้แบบรับผิดชอบเช่นเวลาคุณจะพูดอะไรคุณก็ต้องพูดให้มันหมดจด ให้เหตุผลชัดเจนคือ คิดถึงใจคนรับไปปฏิบัติบ้างไม่ใช่ว่าคุณพูดมาลอยๆเสร็จแล้วคุณก็ ทิ้งไว้ให้เกิดความคลุมเครือมันอันนี้มันคลุมเครือมาตั้งแต่ปี
64
64จริงๆก็คลุมเครือมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นคือปี55 55เนี่ยมันเคยมีคำวินิจฉัยหนึ่งแล้วก็64เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เนี่ยก็เรื่องประชามติเนี่ยลงมาเนอะ ก็จะเห็นว่ามันมีการ ทำงานไม่เรียบร้อยเนาะเหมือนทำงานไม่เก็บงานอะไรเงี้ยแทนที่จะทำให้มันมืออาชีพทำให้มันจบ แก้ปัญหาการเมืองแล้วก็จบแก้ไปว่าแก้ปัญหาหนึ่ง ทิ้งปมอีกปัญหา <laughs> คือเราคงไม่อยากจะจ้างคนมาสร้างปัญหาเพิ่มเราจ้างคนเพราะเราอยากให้ปัญหามันจบ
คือถ้าพูดกันตามตรงก็คือศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการคลี่คลายปัญหาทางการเมืองแต่กลายเป็นว่าคำวินิจฉัย เพิ่มปัญหาทางการเมืองให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้น
ใช่คือเหมือนถ้าเกิดคุณอยู่สำนักงานที่ปรึกษากฎหมายแล้วคุณถามที่ปรึกษากฎหมายคุณเองคุณก็คาดหวังว่าเวลาเขาส่งเมโม กลับมาตอบคำถามก็ต้องตอบให้มันหมดจดเรียบร้อยให้มัน หมดประเด็นหมดข้อสงสัยใช่ไหม ลูกความถึงจะ happy ถ้าเกิดมาถึงตอบบางประเด็นแล้วก็ไปเพิ่มบางประเด็นทิ้งไว้แล้วก็ไม่ตอบเนี่ยมันไม่มีลูกความคนไหน happy หรอกที่จะจ้างสำนักงานทนายความอย่างนี้เพราะว่า เพิ่มปัญหาไม่ได้แก้ปัญหา
อืม